พาพี่น้องมากวนมันอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มาลองเบิง อันนี้อยู่ตีนบ้านอยู่ไกลๆบ้านเนาะค่ะเนาะแนมเห็นบ้านอยู่ ว่ามันสิหมานบ่มาลุ้นน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ นี่เราไปหาเลาะๆน้ำคู่ไห้คู่หน้ามื้อนี้ล่ะมื้อนี้ มีแต่ทงไห้ทงหน้าเลยนี่ เขาเห็ดไห้เห็ดหน้าอยู่รอตีนบ้านพี่น้อง มาลองเมืองว่าสิหมานบ่มาลุ้นน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขุดมันยังนอไปหน้าสิว่าตีนอคือ <laughs> ขุดมันเลาะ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 โน่นนน นนไห้นนหน้าเพิ่นนี่ล่ะ อยู่ไกลบ้านนั่นเนี่ยเห็นหลังคาบ้านอยู่พี่น้อง
ลงจะโดลงไปเลยนี่แม่
ตอนนั้นเราว่าไข่แน่แล้วเราว่าอุ้ยหัวบักอย่างงาม
มันนางเหงาก็เลยมันนาง มันนาง มันน้ำผ้าแม่เสาเนาะกูจอดให้กระยา
เรามาก่อน เมียนั่นเรามาก่อน
ไป
กำลังเริ่ม เริ่มสถานที่พี่น้อง มื้อนี้มานั่งผากได้บูเจ็บขา สิได้ก้นน้ำมูบ่บุนี่
ไป
นี่เขาเห็นหน้าแซวอยู่พี่น้องแนวมันไก่บ้านอยู่กับโน่นบ้านนี่พี่น้องนี่ บ่ได้ใกล้ผมเสียงรถไถไถหน้าตัดตัดอยู่พุ่น มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมันบ่ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าไผ่ดอกมื้อนี้หากินนั่นขันทุ่มขันแท้ <laughs> มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะอู้สถานที่บางอย่างไปแต่เป็นหัวพี่น้องเอ้ย
ออกไปพูน ขั้นสิบ่เป็นหัวนี่
เพราะท่านพอหัวอยู่พี่น้องค่ะแต่ว่าดินไปตาเป็นหัวไปตาเป็นหัว คนน่ะเห็นนะโอ้เห็นละเนอะหัวหนึ่ง กูไกลๆบ้านนี่ละมันไปไกลแล้วโถมันเมื่อย สมัยแตะกี้ก็ว่าเพิ่นละแถวนี้ สมัยแต่เซียนขวนบ่ทันเมื่อย <laughs> นี่เมื่อยแล้ว โอ้ย สวยหรูเลยจ้า อือหือ มันเป็นกระแทกสั้นพี่น้องทายไก่กับบ่ได้บ่มีหมองนั่ง นั่งหลุนทั้งเทิงเอา อืม แถวนี้มันปลามันหลายพี่น้องขุดเจนเครือใต้ ปกติสมัยแตะกี้ตั้งแต่ประควรยังมีแห้งอยู่นี่ไป บ่เศร้าจ้าเถื่อจะว่าหอดปีใหม่ ปีใหม่แล้ว ก็ต่ออีก จนว่าใบแห้งหอดหนาฝน กลนต่ออีกมันออกนอพี่น้อง กลนไปเรื่อยๆบ่ บ่มียามเศร้าวันถอไปเรื่อยๆแต่สุมือนี่ก็ ไปบ่ไหวแล้วก็เลยมานั่งทายหมู่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรกะเพื่อนใหม่ก็กดติดตามไปเด้อจะเด้อสิพาไปมวนมวนกลมันในป่า ไปเรื่อยๆมีทุกปีเนาะค่ะพี่น้อง แถวบ้านป้าควรนี่มันมันหลาย ออกมาจากบ้านบ่ถึงกิโลดอกพี่น้องก็ได้กลแล้วมัน กลอยู่หลายเดือนบ่เบิดง่าย ช่วงแรกๆมากลกะน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วก็หยุดหยุดแล้วน้ำบกกะกลตัวพี่น้อง กลเรื่อยๆบ่บ่เศร้า ขันมีแห้งเนาะพี่น้องขันมีแห้งวันเถอะ อืมมาหลุนมึงพี่น้อง เทื่อมันหมาน ปกติก็หมาน มายามไหนหมานยามนั้นเด้พี่น้องบ่แม่นว่าโม้ได้ ถ้าเบิ่งมื้อนี้มันสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะมาลุ้น ติงบักใหญ่บักใหญ่หนึ่ง ขึ้นหัวโนพี่น้องเห็นบ่ เทื่อมันหมาน รอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง สีแห้งลุ้นติงบักใหญ่พี่น้องนี่หัวเพิ่น นั่งคอยเสร็จแล้ว <laughs> อย่าไหลลงไปตกน้ำตาม <laughs> อยู่กับน้ำ อยู่กับตะกะพี่น้อง โอ้งามนี่ตัวนี้ คุณ อย่าไหลจวกลงน้ำเด้อ <laughs> มันเป็นตะเบิงมาทั่วเลย <laughs> ยังยานกับปิ้ง <laughs> ทาก้นมันพี่น้อง เออเอามาพุ่งขอหลอกขี้เลไว้หัวใหญ่บ่นะท่านได้แกะดินอยู่ ท่านได้แกะดินเลยพี่น้อง ตั้งแต่ทากลกับพ่อบอกว่าสถานที่มันมันหนังอย่างเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ซับพี่น้อง หัวใหญ่บ่ โอ้โอ้โอ้ตกตกตกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งตกน้ำ โอ้งามอยู่ตัวพี่น้อง
นี่มาเงามาตายนี่
เออโอ้ว่าสันทางนั้นเอื้อนแล้ว ทางนั้นเอื้อนแล้วพี่น้อง โอ้มาดูมาดูว่าสันเบิงสิพาพี่น้องไปเบิงมึงกันนะ
หาคนมาเดียวภาษาเขาอยู่นั่นหนองมัน
เดี๋ยว เอาเอากล้องไว้หันก่อนเดี๋ยวไปหาไม่ไงนั่นก่อนเราว่ามามามาเราว่าเราเอื้อน มาถ่ายมาถ่ายเราว่าโอ้ยบูป่าบูดงพี่น้อง
เราคือคนไทยเราคือ
สถานที่มัน มัน โคกน้องนา <laughs> ผุนโนนบ้านพี่น้อง พูดคนละฝากกันแท้พี่น้อง โอ้เพิ่นนอนออดลอดอยู่ อ่าเพิ่นนอนออดลอดอยู่โอ้
โอ้แต่เงาได้เงาอยู่นี่
งามตัวนี้เนาะ
เงาได้อยู่นี่
หำน้อยหำน้อยหำใหญ่ไปเลย
เด้เงามันหนักคนละเครือคนละติงมาหลายเครือเนาะ
เออ เออ หำหน่อยหำใหญ่ เออไม่ใหญ่นั่นแล้วก็หิวขึ้นมาอีกเลยพี่น้อง อืมมันเป็นหัวพองงามๆหน่อยอ่ะวาดหัวมันพี่น้อง คุมหลุมขิมหลิมพองงามๆอืมยังไง เสียงอืออืออือหัวใหญ่บ่
ไผเอิ้นไผเย็น
เขาไล่คุ้ย เอา เอาสต็อปก็คือสต็อปก็ได้ เดี๋ยว ว่าแต่งัดมันพี่น้องงัดกระบงกือ <laughs> ซับมาอีก
ว่าสิหยุมมันออก
โอ้ยเพี้ยนตุ่มๆมาหอดป่า <laughs> พี่น้อง
อืมอืม
อืม อืม สับพี่น้องเอ้ย หัวสอง หัวร้อนงามดีพี่น้อง นี่ นี่ หัวคางคางหักใหม่พี่น้อง ได้บ่ โอ้ออกมาแล้ว <laughs> กำลังเครือแหลกพี่น้อง
นะนะสุดไปซื้อ
เอาเป็นตาเป็นหัวแท้
สุดไปซื้อ
เอ้ย
เสียงเลย
อืมกำลังได้พี่น้อง เพิ่มมาแล้วก็ได้
หอยมั่งคืน
อืม หัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็งามอยู่ตัวละ
หัวคาดนี่ขาดหน้าใหม่
งามอยู่พี่น้อง เป็นหยาดหัวผมอยู่ดอกจับหัวหน่อยหัวใหญ่ เอาหัวหัวหนังขึ้นมาก่อนจะค่อยสับ
อิหยังนี่
จัก
เป็นสองสองก็ได้
อืม แต่มันเป็นหัวหยัดอยู่นะ เออขุดข้างในก็ซับ ซับหัวในอีก
เฮ้ย
เห็นว่าข้างกกใหม่
กกมา
เออเอาตัวนี้ออกมาก่อนให้จังฟันเออ เอองามพี่น้อง อืม
มันมันเสียนะ
อืม
น้ำท่วมแต่ว่า
หัวโปมงามแล้วพี่น้อง ตัดงามใหม่ออกก่อน
อืมเดี๋ยว
อืม ลงหัว เพิ่นนอนยังถึงติ หัวใหญ่บ่ โอ้ยหักไงเนาะ
อืม
อืม คู่ข่อยลอยออกมานะ <laughs> อืมไปจำนี่เนาะ ควายลงขึ้นหญ้าพี่น้อง อืมกดบ่ได้ กระบงกืออย่างไร ลงของบ่เนาะ
ลง
โอ้ยนะของ สีใหญ่ๆเอา หึ โอ้ยกูเคยไหล <laughs> คนคนมันไหล
นั่ง
มองนั่งว่าได้
นั่งบ่มันลาด
อืมหัวใหญ่อยู่ได้นี่
โอ้ย
ของสถานที่นั่งคุดกับนั่งบ่ได้บัด ดาก็ไหลลงไปเรื่อยบัดพี่น้อง
นั่งบ่ได้แล้ว
แม่นบ่ มันไปทางผุนติ
เด้หางเบี้ยวๆ เออ
สถานที่ก็นั่งขุดหญ้าพี่น้องนี่สิได้มาไหลลงไปอีกแล้ว นั่งนำกันไหลนำเลยพี่น้องกะกันแท้สั้นๆเนาะ หัวจุกปักใหญ่หักจักสิหัวใหญ่บ่พี่น้องเอ้ย คนๆก็นั่งบ่ได้เด้พี่น้องมันมึน โอ้ย <laughs> นอนกลน <laughs> เอ้ยนอนกลนแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ สับไม้ออกเบิ่งสิได้บ่ จักสิหักจักสิยั่งเด้อบัด เออยาวอยู่ตัวนี้ ไอ้ อืม ไอ้ ควายตัวนี้คือเขาเทแท้ เขายางเท อืม เขายางเทเลยพี่น้องเอ้ยเครือบนไงพี่น้องดำปื้อ เครือมัน อยู่ในกกใหม่ กำลังพอหัวพี่น้อง ทันทีนี้ที่นั่งกลยาก คอยแห้ง อืม เออ หลุนมันหน่อยพี่น้องมือนี้ เดี๋ยวมืออื่นจะพาไปปลาใหม่ หัวบ่ค่อยงาม มันหน่อยน้ำปลาหัวลิง <laughs> เออพวมใดซ้ำนี่ละพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนแดด คนถือกล่องฮ้อนแดดนั่งกินแต่ของพี่น้องเอ้ย มันปลาหัวลิงหน่อย มันหล่อทงไห้ทงหน้าเนาะ ฮ้อนฮ้อนมืออื่นที่ไปปลาไม้ก่อนพี่น้อง รอทางซ้ายไปทางเก่าหุ่นมันยังไข่แน่กว่านี้อยู่ จับออกมาโป่งเอ็ดเป็ดอยู่พี่น้องเอ้ย อืม จิ้มมันน้ำเงาไหม อืมสองหัว <laughs> เป็นยังไงนอนเนาะ โมโห มาลุ่นต่อพี่น้องคนนั่งลุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มัน มันห่อนซะแล้ว ห่อนแล้วก็เมื่อยตัวเนาะ แต่หัวหน่อยหัวใหญ่ลงหัว มันหลุนมึงพี่น้อง คือวันดินสมาสีคอนแคนคอนแคนแท้ ลงให้ท่านมองให้แหลนไปหอดใส่บุญ อืม คือบ่เนาะ โอ้ย <laughs> ไปเบิ่ง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปนอนเงาเงาใหม่โอ้ยหัวมันเนาะ นอนคุรูติ หัวใหญ่หัวน้อยนอนเนาะลุ่นลุ่นโอ้ย ยังผัดไปแวอยู่น่ะ
นี่บ่แม่นมันติ
อืม <laughs> ใจหาไป <laughs> โอ้ยคนละหัว แล้วพ่อว่าแต่หัวนั่นตัว นุ่มสันกับบ่ทอ โอ้ยเล็กเสียงสิตีหัว มือกล่องพี่น้องเลย
มันติ
ลุ่นน้ำเขาไหม เอิ้น พาด
คออย่างเงี้ย
ข้อยาวขนาดพี่น้องเอ้ย อืม ใส่โอ้ อืม อืม แต่ อืม ลิ้นมันก็พอเหนียวเหนียวมันก็ มันเคลื่อนหน่อยพี่น้องมันก็หัวพอปั่นนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวมือหลังก่อนสิพาไปปลาใหม่
นี่
โอ้ยาวอยู่
จังเบียร์ค่ะหักไหมจัก
อืม ข้าหักไหม
เอาไปจังได
อืม ออกมาหน้านะ
ของไข่เฮือนเลย ให้มันแหว ไก่ไม่ยัง
นอนไปนำงาใหม่ติ
เออ อือ
โอ้ยหักเบิด
ตั้งหัว นี่เออ
อืมไผ อืม เครือหนึ่งมันก็เครือละลายหัวมันน่ะ เป็นมันน้อยมันก็หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดบ่ค่อยงามปานใด อืม อืม คอยาวบ่เห็นง่ายเนาะ อืม อืม พอรุ่นนั่นละพี่น้อง พอลุ้นพอลุ้นลุ้นต่อลุ้นต่อโอ้ตัวนี้หัวใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่ อืมตัวนี้หัวพี เครือลายเครือนำ ประมาณนี้ มีแต่ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้อง เพราะมันบ่ค่อยใหญ่ โอ้ยเนาะซ้ำนี่ก็หารเป็นเนาะ
ตัวนี้คือหน่อยตั้งหาก
อืม อืม อืมมีแต่รุ่นพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ อืม อืมมีแต่ลูกมัน
ติงมัน หอมหอมหอม
อืม ครับสิ
อืม หัวเดียวก็จากหัว อืม
อืมจะแต่หัวใหญ่แต่เออเออ
ไป
เออเออ
ฮะ
เออ
หักหักหัก
โอ้ยหักพี่น้อง
งาใหม่ทบ
หัก มัน
ขึ้นผู้
มันขึ้นทางโน้น พาเครื่องเลยติ
เฮ้ย
อืม
หัวยางงาม
เออ อย่างงัดติล่ะ
ยังสั่นว่ะ
อย่างงัด โอ้ย
เฮ้ย
เป็นผู้
เสียดายเสียดาย
อืม โอ้ยมันคือ หัวหลอนๆดิ
อืม
อืมนี่ก็หัวประมาณนี้พี่น้องเลย
มันน้ำท่วม
อืม ไง โอ้ โอ้หัวเพิ่นเนาะ
ลงคลองลง
อืม <laughs> แตก บ่แตกจังได้เงาใหม่
ก็งามใหม่
แตกจ่อยมุนพันห้ำบัดวะ <laughs> งานเสียงห้องเก่งๆ
มึงก็หูละนี่ยาย
ไอ้ หัวใจเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย รุ่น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 จังได้จังบักหอย ว่าที่รุ่นเอา หมูหน่อย ว่าที่รุ่นเอาหมูหน่อยผัดมาได้บักบักหอยจูบ
มันเป็นอะไร อืม
ขึ้นแล้ว
อืม
เห็นหัวใหญ่เนี่ยก็ซาบขาดเจ้าวาวพี่น้อง
อืม บรรเลงเลยมัน
อาเกเวเลยพี่น้อง อืม อืม เฉพาะเราห้องอื้ยอื้ยพี่น้องเบิ่งหัวมันแล้วแน่นี่ ปาด มือนี่ข่อยบ่พ่อปนดอกมือนี่ เบิ่งแต่ของหมู เบิ่งพี่น้อง หัวมันเราโคโลคิเลอยู่นี่ เมื่อย่างในเงานั่น อืม หัวมันในเงาใหม่ดินมันกำลังน้ำมันกำลังอันนี้พี่น้อง น้ำมันกำลังแห้งใหม่ น้ำกำลังบกใหม่ มีแต่หัว จืดน้ำจังหน่อย กุลูกคีรี